วิทยาท่านาทางพระ นั่นแหละคนเรามันต้องชัดเจนพอเพราะฉะนั้นแน่นอนการเรียนนี่มันต้องเรียนเพื่อหาความรู้ไม่ใช่เรียนสุ่มสี่สุ่มห้า โอ้ เอาเลยลูกเออนะให้เจ้าเดินทางไปทางทิศบุรพา เจ้าจะพบกับเนื้อคู่ ถ้าวันนั้นผมไปกันเนี่ยอย่าเนอยู่กับเรื่องเข้าวัด ไปเพื่อ น้อง เป็น ที่ปรึกษาของน้องน้องควาน เราเรียกเทพฤทธิ์ไม่แก้เพราะเราเรียกตามเรานัด เอาเถอะพี่นุ้ยเรียกตามที่พี่พอใจเรียกตามความที่อ่าตามที่พี่ถนัดนะพี่เท่ง ถ้าประนันได้หนูไปหนงอ่าเราไปห้า อนาคตกันข้างหน้าถ้าอย่างนั้นเดินทาง โอ้แล้วพระอาจารย์เข้าสำนัก นี่ก็รอบักราง พระอาจารย์เดินเข้าสำนักนี่ก็รอพักรางเทพฤทธิ์เดินทาง เสมือนอย่างปรารถนา โอกาสนี้ชวนสามพีและคลีไกลคลา เดินทางบากหน้า ตามโชคชะตากำหนด ชวนสามพายโยธาที่พระคลาด จากอาวาสโยคี ที่ปรากฏ เดินลัดลงพงเขี้ยวที่เลี้ยวรถ ตามกำหนดชะตา กับอาจารย์ นึกกังวลกวนลังนั่งชีวิตใจนั่งคิดเทพฤทธิ์ คิดใจหาย โอกาสนี้ชวนสามพีคลีกลากายละมุง ไม่บูราพา โอตามคำอาจารย์ ในที่สุด เทพฤทธิ์หรือไอ้ขวาน ได้เดินทางตามคำที่อาจารย์ แนะนำ บอกว่าถ้าเดินทางไปทางทิศบุรพา จะพบกับ ความโชคดีในชีวิต เทพฤทธิ์ตัดสินใจนำนำ เพื่อนๆทั้งสามคนเพื่อเดินทาง นิยายปัญหาสวรรค์ นำท่านมาพบกับคีมินมาน พร้อมด้วยลูกสาวชื่อว่าตรีจันทร์ คีมินมานเป็นยักษ์ตรีจันทร์เป็นลูกสาวเป็นมนุษย์พี่น้องครับมันมีความแตกต่าง แม่ลูกคู่นี้เขาจะผูกพันกันนิยายอย่างไรติดตามต่อครับผม โอ้ในเรื่องปัญหาสวรรค์ นี่จะบอกท่านลวกนะ ในเรื่องปัญหาสวรรค์จะบอกกันล่วงหน้ามีธรรมากับอาธรรม นำเวที จะข้อกล่าวขีมินมานและชาลิตีข้าสามีเป็นไม้ ไล่เวลา นี่เทวีศรีจันทร์แม่กุมพันกระเส้นรักเจ้าเกิดพิษพักพงเผา เล่าอยากสี แม่เนื้อทองก็รองปลาจนนี่ว่าสามีที่เป็นยักษ์ ลูกไม่เคยรักใครอ๋อเพราะลูกเกลียดยักษ์หรือรักมนุษย์ นี่สุดจะคิด เพราะลูกเกลียดรักรักมนุษย์และสุดจะคิด ในชีวิตลูกนี้ มันเหมือนจะมีปัญหา เป็นไงเหรอตรีจันทร์ แม่เคยขอร้องเจ้าว่า จอมยักษ์โคตรคีรินในนคร รับโลกเขาสู่ขอลูก แต่ลูกไม่ต้องการนะเสด็จแม่ ลูกต้องการแต่ว่า ลูกอยากมีคู่ชีวิตเป็นมนุษย์ มาเป็นความปรารถนาของลูก แม่ก็ตามใจลูกแล้วกัน แต่นคร ยักษ์โคตรคีรินแห่งนครลับโลก คุณลั่นคำขาดไว้ว่า หากแม่ไม่ยกลูกสาวของแม่ให้กับมัน มันจะกรีธาทัพก็มาบดขยี้นคร คีมินมานของเรา แต่แม่ก็ ชีวิตของลูกลูกยอมตาย ลูกไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตลูก ไม่เหลืออะไรแล้วก็มีแม่นี่ไง จริงๆแล้วแม่จะเล่าประวัติชีวิต ของเจ้าให้ แม่จะเล่าให้ฟัง เรื่องอย่างไรเหรอแม่คืออย่างนี้ลูกเอ้ย ครั้งหนึ่งแม่เป็นยักษ์ที่ดุร้ายมากในนครคีมินแห่งนี้ แม่เป็น ราชินียักษ์ราชินียักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ วันหนึ่งแม่ไล่ จับมนุษย์กินเป็นอาหารจึงกระทั่งวิ่งมาถึงชายทะเล คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงเด็กร้องอยู่กลางทะเลแม่คิดว่าเออ แม่คงจะได้กินเนื้อมนุษย์เนื้อเด็กอ่อนสี คงจะหวานมันแล้วก็กรอบ พอแม่เข้าใกล้ หน้าตาของลูกเนี่ยมันน่ารักผิวพรรณเปล่งปลั่งมีแสงประกายสีเหลืองนวลทำให้แม่ใจอ่อน แม่เลยเอาเจ้าเข้ามาในวัง แม่คิดว่าเอออย่างไหนก็เอามาในวังก่อนกลับมาในนครชีวินมันแม่คิดจะกินเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่เห็นเจ้าแล้วแม่ก็รัก เลยตั้งชื่อเจ้าเหมือนกับดวงจันทร์วันเพ็ญแม่เลยตั้งชื่อเจ้าว่าตรีจันทร์ แต่ที่จริงลูกก็ไม่ใช่ลูกของแม่ ใช่เจ้าเองเป็นมนุษย์ไม่ใช่ลูกของแม่ แต่แม่รัก ทุกวันแม่จะปรับเข้าหาลูกปรับตัวเองเข้าหาจากนางยักษ์ที่ใจร้าย แม่ก็เลยลดละความพยายามไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อมนุษย์ แม่กินมังสวิรัติเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมใช่แม่เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ในบ้านเมืองเราเป็นยักษ์เป็นเมืองยักษ์เพราะฉะนั้นทุกคนเป็นยักษ์ แต่ทุกคนทำอะไรเจ้าไม่ได้เมื่อเข้าใกล้เจ้าทุกคนจะต้อง หมดพละกำลังแล้วก็ตัวอ่อนใจอ่อน หลงรักตรีจันทร์กันทุกคนจนกระทั่งข่าวแพร่สะบัดไปถึง เมืองลับโลกของกษัตริย์โคตรคีริน เขามาสู่ขอเจ้า ไปเป็นมเหสีเขา แม่เอง ถามความสมัครใจของเจ้า แต่หนูไม่ยอมหรอกแม่ ใช่เจ้าไม่ยอม แม่เมื่อเจ้าไม่ยอมแม่ก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นเอาเถอะ ถึงแม่จะเป็นศัตรูกับยักษ์โคตรคีรินแม่ก็จะยอม แม่จะปกป้องลูกของแม่ถึงที่สุดแม่ค่ะเราจะต่อสู้ไปด้วยกันนะ เมื่อเจ้าอยู่ในเมืองยักษ์ นะ แม่ก็ให้นายทหารสองคน จากจากมาจากเมืองมนุษย์ มาเป็นพี่เลี้ยงของเจ้าก็คือไอ้เพียกแล้วก็ไอ้พูนแก้ว ทุกวันมันจะสอนวิชามนุษย์ สอนความเป็นอยู่ของมนุษย์ ให้กับเจ้า และแน่นอนเมื่อชายักษ์โคตรคีรินเข้ามาเมื่อไหร่เราก็ต่อสู้เมื่อนั้นแม่ค่ะ ไม้ขีดก้านแรกมันเกิดขึ้นจากลูก กระแสเพลิงที่เกิดขึ้นในนครโคตรคีรินมันเกิดจากลูก ขอให้ลูกเป็นผู้รับ ผู้มีความรับผิดชอบในเรื่องนี้คนเดียวได้ไหมเด็ดแม่ ไม่หรอกลูก เจ้าคือลูกของแม่แม่มีหน้าที่ปกป้องลูก ทุกคนในนคร คีรินมาน พร้อมที่ยอมตายเพื่อแม่พร้อมที่ยอมตายเพื่อลูก แม่ค่ะแม่ ถ้าทุกคนปรารถนาเช่นนั้น ไม่นานยักษ์โคตรคีรินจะกรีธาทรัพย์อันแสนยานุภาพเข้ามาบดขยี้เมืองของเรา ได้ยินยังอ่ะน้องเปียก ได้ยินยังอ่ะ เออนี่ไอ้เพียกไอ้พูนแก้ว ไอ้เพียก ไอ้เพียก ไอ้พูนแก้ว ได้ยินยังอ่ะน้องเพียก น้องเพียก น้องเพียก ได้ยินแล้ว ได้ยินอะไรไม่เล่ง กูเล่นตัว เล่นตัวนี่ เล่นตัวไรว่าคนยังไม่ยังสักคนเลว โอ้ยังหัวเราะอยู่เลย เพื่อนก็ลบหมดเลยจนไม่ลบตี เดี๋ยวค่อยลบพร้อมรถนั่งเลยกัน พอพี่น้องเรายังมั่งเลยแม่แต่นั่งเจ็บเอวก็ตายแล้วนี่ หลังดุกดิกไม่รอดแล้ว เคนไปรักชักร่องชัก ชื่อว่า เอาพอประมาณ เรื่องแค้นมันแค้นเลยกูเกือบไม่ไหวแล้ว เอ้ยทีเจ็บปุ้งทีเอ้ยทีเก็ดเอวที เอ้ยผู้ไหนนั่งเอ้ยก็คาดมากกลุ่มเด็กนี่กูคาดไม่ได้แล้วกูยับก็มาโอ้ยยับก็มาโอ้ย อ่าพื้ไม่รับบ้านเมียบีบแล้วบีบไรเจ๋งกูตั้งคืน บีบคืนว่างดิที เนี่ยเจ็บเอวแกแล้ว อ่าอ่าปื้อมาเดียวกันน้องเอ้ยนะ มาจึงพอเรื่องนี้พอตานฮีตแล้ว พอเรื่องฮีตวัดนาบุญแล้วไม่มีพลาดเชื่อได้ ยังลบบ้านยังอยู่ในรายการกูบอกตรงนี้ ลบบ้านเขียนป้ายคืนว่างแล้ว แต่นี่เล่นนั่งกันไปไม่รอดเลยกลัวไปไม่รอดเลยเจ็บสุดๆแล้ว ไม่รู้คุณอย่างเลือมังเลยว่านี่ไม่ไหวเลยจริงๆ เพื่อนของห้าเรื่องลึกคือ ห้าเรื่องลึกไม่ใช่ห้าเรื่องกูเลิกจริงเลย กูว่าเลิกเล่นไหม เอาผลนั้นเลยน้องเพียกเอาแต่ นั่งทำไรอยู่คนก็ไม่แล้ว ไม่รอดแล้วนี่ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็เห็นใจกับผมคืนนี้กับเหลือกเทิดลันเทิดกับไม่ไหวจริงๆกับเจ็บเร่ง กับก็ยุติการแสดงเพียงเท่านี้กับผิดพลาดบกพร่องก็ไป ปีว่าว่าผมไม่ได้จับรูปเลยครับก็อาการเพิ่งหายเจ็บสันหลังอย่างแรงครับเดินกำแผลไม่ไหวแล้ว ครับก็ยุติการแสดงเพียงเท่านี้ครับสุขสดชื่นสมบังจงเป็นแก่พี่น้องชาววัดนาบุญทุกคนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกคนสวัสดีครับ ก็ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ